พี่ชื่อนภาพัฒน์มงคลธรรมเกศร พี่มีอาชีพ เป็นนักธุรกิจนะทำตลาดอยู่ตลาดชายแดนผักกาดนะแล้วก็ทำสวนอยู่ อยู่ที่ ตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ปลูก ผลไม้ปลูก ทุกอย่างมังคุดเงาะทุเรียนลองกอง หลายๆปีผ่านมาแม่ไม่ได้ทำสวนทุเรียน พ่อเป็นคนทำตอนนี้ก็ตอนโควิดมั่งอะไรมั่งตลาดก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ พี่ก็เลยเพิ่งมาทำได้ประมาณ 3-4 ปีนี่แหละทำสวนแล้วก็พ่อก็ทำไม่ค่อยไหว แล้วพอมาทำนะพี่ก็เจอปัญหาในสวนทุเรียนเยอะ อะไรทุเรียนก็เหลืองเป็นโรค ไม่ค่อยดีผลผลิตก็ไม่ดี นี่พี่ก็มามองเห็นว่าเอ๊ะเป็นยังไงพี่ก็ไปดูสภาพการปลูกของพ่อ พ่อปลูก ยังไงปลูกแบบโบราณเนาะพ่อก็ ใช้คนปลูกก็เอา ดินมาพูนๆแล้วก็ทำขอบนิดๆที่เป็นหลุมรอบโคนเพื่อที่จะไม่ต้องใส่น้ำเยอะให้น้ำมันขังอยู่นิดๆเพื่อที่จะลดการให้น้ำตอนนั้น ต่อมาทุเรียนมันก็ไม่ดีสักทีพี่ก็เห็นพี่ก็มันต้อง ทำอะไรกับโคนสักอย่างหนึ่งที่ไม่ให้น้ำขัง เอาดินมาใส่ตอนหลังอ่ะพี่ก็เอาดินมาใส่ในหลุมๆแล้วพี่ก็ขุดร่องระบายน้ำทุเรียนก็ดีขึ้นผลผลิตก็ดีขึ้น แล้ว ไอ้แมคโคร ที่พี่ซื้อมาแมคโครเนี่ยตัวที่แรกพี่ซื้อตัว50แรงเนาะสีเหลืองมาพี่ว่ามันไม่ตอบโจทย์ พี่ก็เลยต้องไปเอาตัวนี้มาหลังจากที่พี่ขายทุเรียนได้ สักเซส มีตังค์ซื้อตอนนี้ <laughs> พี่ก็ เอา เนี่ยไปถอยมาตัวอีกตัวนึงคันนี้เนาะ คันนี้สามารถจะเข้าไป ใส่ดินในโคลนเอาดำมาจอดแล้วก็ตักดินใส่อะไรทำได้หลายอย่าง แล้วก็ไม่ได้ทำได้อย่างเดียวคือรถแมคโครเนี่ย สามารถทำงานได้ทุกวันในสวนเลยสวนขนาดเนี้ย มีงานทำทุกวันคนขับนี่มีงานเงินเดือนทำทุกวัน แล้วก็นอกจาก จะทำในโคลนเนี่ยทำร่องน้ำ เวลา ปกตินะที่มันพีคๆอะพี่ต้องให้น้ำ เครื่องสูบน้ำพี่มี 2-3 เครื่อง เครื่องสูบน้ำเนี่ยมันดันเสียขึ้นมา แมคโครนี่จำเป็นอีกจำเป็นอย่างมากต้องไปยก เพราะคนยกไม่ไหวยกใส่รถ ยกขึ้นมาซ่อมแล้วก็สามารถทำได้ทันเอาสูบน้ำไปท่อแตกอีกท่อ4 นิ้ว 3 นิ้วอย่างลึกเลยโอ้ยไม่ทันแมคโครนี่อยู่สวนไหนของสวนก็ตามต้องมารีบมาขุดท่อเพื่อที่จะให้น้ำให้ทันในเวลานั้น แล้วก็ อีก รถวิ่งไปตามสวนอะฝนตกเอาแฉะรถติด แมคโครดันอีกดันขึ้น ทุกอย่างทุกอย่างของแมคโครนี่ใช้ประโยชน์ได้หมดแล้วก็ เวลาใส่ดินในเนี้ยเนาะมันก็แฉะมันก็ติดเหมือนกัน ทั้งใส่ก็ทั้งเข็นรถในเวลาเดียวกันคือ เรามั่นใจว่า รถเนี่ยทำงานได้ตลอดรถดำติดอะไรแมคโครอยู่ตรงนั้นช่วยได้ตลอด แถมยังต้องออกมาอีกคันหนึ่งอีกเพื่อที่จะ ไปตักดินคันหนึ่งอยู่นี่คันหนึ่งอยู่นู่นคันหนึ่งอีก แล้วนี่ยัง จริงๆแล้วมันต้องมีตัวเล็กกว่านี้อีก ตัวหนึ่งเพื่อที่จะ เข้าไปในอะไรที่มันเล็กกว่านี้อีก อันนี้ยังใหญ่อยู่ <laughs> แต่ก็พอได้อยู่ลูก พี่ใช้มา คันนั้นพี่ใช้มาเป็น10 ปีมันไม่มีเสียไม่มีอะไร ก็ใช้งานได้ดีเหมือนได้นานอ่ะดีกว่าที่เราไปซื้อรถเก่าแล้วเราต้องซ่อมเนาะ ก็เลยต้องซื้อใหม่ๆอีก การดูแลลูกค้าเขาดีอ่ะพี่ชอบประทับใจอันนี้ พี่ว่าเดี๋ยวพี่จะไปถอยคันเล็กๆอีกคันหนึ่งเนี่ย
รถขุดยันม่าร์เพื่องานก่อสร้างคุณภาพ
Yanmar.